พร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมนะครับปิดเสียงโทรศัพท์นะครับ
จริงๆผมก็อยากให้เรียกพี่อยู่เหมือนกันแหละ ผมจำได้ตอนสมัยเด็กๆเนี่ยคุณพ่อผมตอนนั้นเป็นทหารใช่ไหม อยู่ที่โคราชแล้วจะมีการซ้อมรบกันอยู่ฝึกซ้อมรบกันอยู่ นะก็ตั้งชื่อผมมาคลอดพอดี ก็ตั้งชื่อผมว่าประลองยุทธ ประลองยุทธคือการฝึกซ้อมรบไง แล้วปรากฏว่าไปหาหมอพระหมอพระบอกตัดรองออกไปได้ไหมเหลือแค่ประยุทธ์ก็พอ เพราะว่ายุทธแปลว่าอะไรแปลว่ารบและต่อสู้ จากตั้งชื่อนั้นมาจนถึงวันนี้ผมสู้มาตลอดชีวิตเลยเนี่ย จริงๆตั้งใจจะไปเยี่ยมตำรวจเขา กะว่าไปขอบคุณตำรวจเขาอย่างว่านะไม่ได้เล่นสงกรานต์มาตั้งแต่เด็กเลยนะ เผลอตัวไปนิดนึง กะเดินไปครึ่งซอย ลอดให้บดซอยสุดซอย หัวเปียกมาหมดเลยตอนขาไปหัวเรียบหล่อใช่ กามาหัวฟูหัวตั้งใช่ แล้ววันนี้ยังเมื่อยไม่หายเนี่ย ที่ยิงใส่แต่ละใส่ไปนะคือให้สิ่งอันเป็นมงคลให้ไปกับเขาผมไม่มีให้ร้ายอะไรกับใครคนรักเราก็มีคนเกลียดแล้วมันก็ต้องมีธรรมดาเนาะ ผมโดนพ่อตีนะ ตีแล้วตีเจ็บพ่อตีเจ็บนะตีเจ็บแล้วก็ลงโทษทุกครั้งถ้าทำความผิดอะไรต่างที่มันรับไม่ได้ไอ้เราก็เด็กไม่กี่ขวบไปมั้ง ไม่อายุยังถึง10 ขวบอะ วันนี้โกรธพ่อมาก ผมคิดว่าหลายๆคนคงมีเหมือนกันอะ แล้วผมก็ขี่จักรยานออกจากบ้านมา เย็นๆ6 โมงเย็นแล้วผมขี่ไปมาสักครึ่งชั่วโมง ก็จอดรถนั่งคิดแล้วนี่เราจะไปไหนเนี่ย ไม่รู้จะไปไหนเพราะเด็กอะเนาะ ท้ายตัวกลับมาบ้าน ขี่กลับมาบ้านพ่อถามไปไหนมาลูก อ๋อพ่อไปขี่รถเล่น เขารู้เราโกรธเรางอนไงคุณพ่อผมก็จะมีวิธีการของเขาของท่านนะ เวลาดุเขาก็ดุเด็ดขาดเวลาเขาใจดีก็ใจดีแต่ยังไงก็ตามมันก็มีคุณแม่ที่คอย ปลอบใจคอยอะไรเงี้ยคุณแม่ผมเป็นคนน่ารักเป็นคนใจดีเป็นครูนะ ก็ไม่ดุไม่ค่อยดุนะ ก็มีคุณพ่อนะเป็นหลักที่ดุที่สุดในบ้านก็ยอมรับนะทุกคนก็ดื้อเหมือนเด็กๆกันเนาะ ถึงใครคุณพ่อคุณแม่จะดุจะกวดขันยังไงก็ตามมันต้องมี อะไรความ ทะเลนน่ะความอยากทำโน่นทำนี่โดยที่พ่อแม่เป็นห่วงอะนะ แต่เสร็จแล้วท้ายที่สุดมาก็ตายด้วยคำว่าเพราะพ่อแม่เขารักเรา ก็หนังก็ดูหลายเขาเรียกอะไรหลายช่องนะ ลูกๆก็ทำไม่ให้เขารู้ว่าพ่ออยากให้พ่อพักผ่อนอ่ะอยากให้ดู พอไปดูหนังบางเรื่องมันก็ไม่สนุก ไปดูที่ค้างจออยู่แล้วสัก20เรื่องเลยมั้งดูไปท่อนหนึ่ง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  แล้วก็หยุดไว้ก่อน นะว่างก็กลับมาดูใหม่ในทำนองเนี้ย ดูที่ก่อนที่ดังๆอะไรที่ผมโฆษณาให้เขาดังกระตายนั่น Descendant of the Sun เนี่ย ก็ <laughs> เพื่อนพระเอกเป็นทหารไง มีอีกเรื่องนั้นที่เล่นเรือเหาะเล่นไอ้นี่ไปแล้วไปตกในเกาหลีเหนือ
Crash Landing on You
Landing ดูแล้วก็ดูหนังเกาหลีที่เป็นหนังที่เกี่ยวกับเรื่องอะไรสมัยก่อนเนาะจักรพรรดิจักรพรรดิในทำนองเนี่ยนะแล้วมาดูหนังสงครามสมัยเก่าบาบาเรียนอะไรทำนองเนี่ยนะคือรู้สึก มันดูแล้วมันสนุกอะเพราะมันเราทหารไง เห็นรบกันเห็นอะไรกันก็รู้สึกแต่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะมันโหดร้ายมันทารุณ แต่ก็ดูไปหมดอะ เราไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกจริงๆแล้วเราก็ต้องเห็นใจเรานิดนึงเหมือนกันแต่เราเข้าใจ เราก็ปรับตัวไปเยอะแล้วพอควรตอนนี้เราก็พูด แบบพูดเล่นพูดจริงกับเขาบ้างอะไรเขาบ้างก็เห็น นักข่าวอะไรเขา happy อยู่ตอนนี้ใช่ไหม พอเราเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเขาแย่เราไม่ขึ้นแล้วเนี่ยตอนนี้เขาคำถามพ้นหายไปหมดเลยแปลกแค่ แสดงเขาตั้งใจให้เราโมโหไง วันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสนายกครับไปไหนครับบอกด้วยได้ไปด้วยไปไง แล้วชอบแบบนี้ไหมชอบค่ะแต่เขียนอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ แต่ก่อนนี้ก็เชียร์สมัยก่อนก็เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะแล้วในนี้มีใครชอบเรือใบบ้างล่ะ แย่เลยเว้ยเราเว้ย เบอร์หนึ่งใครตอนนี้
อาร์เซนอลครับ
อาร์เซนอล
ปืน
เอ้วันนั้นที่ยิงกันเยอะๆใครอะ
ลิเวอร์พูลแมนยูครับ
ลิเวอร์พูลไปอยู่โอ้ดูแล้วสงสารจริงไหมเข็นใจอ่ะ คนเขาก็วิจารณ์มันไม่เคยถึงขนาดนี้แพ้แล้ว 7-0 คือทุกคนก็ไม่ไว้ใจทหารหมดแหละ ทหารเจ้าชู้ คือนิสัยผมจะเป็นคนแบบ ขี้อ้อนเหมือนกันนะ ขี้อ้อนแล้วก็ พูดตลกอะไรเนี่ยให้เขาขำให้อะไรเงี้ยผมคนแบบนี้แต่ผมก็ซื่อสัตย์กับภรรยาผมคนเดียว ใช่ไหม เนี่ยมีคนหัวเราะ วันนี้ผมถึงบอกว่ายังไงก็ ภรรยาก็ยังสวยอยู่ทุกวันน่ะ ถูกไหม ใช่ไหมถามว่ารักไหมรักรักทุกวัน ถามว่าวันไหน วันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์วันเธอบางทีก็ลืมนะ วันเกิดบางทีเคยลืมนะ ก็ต้องขอโทษกันแทบตายเหมือนกันเขาโกรธเรื่องอะไรวะ งอนเดี๋ยวเขานั่งขอโทษนะจ๊ะ ไม่ได้เจตนาจ้ะไม่เจตนา ไอ้ไหนบอกพูดสั้นๆไงพูดไม่เป็นไง ผมบอกเลยไงผมพูดสั้นๆไม่เป็น